สวัสดีครับคุณผู้ฟังในการเรียนของนักเรียนนักศึกษาหรือการทำงานในอาชีพต่างๆนั้นสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งคือการจดจำเนื้อหาที่เราต้องการเรียนรู้หรือขั้นตอนการทำงานต่างๆเช่นขั้นตอนการทำอาหารหรือขั้นตอนในการประกอบชิ้นส่วนต่างๆที่เราต้องการเรียนรู้แต่ก็มีอุปสรรคคือการจดจำเนื้อหานั้นๆหรือขั้นตอนการทำไม่ค่อยได้หรือจำได้บ้างไม่ได้บ้างกระผมมีเจ็ดเทคนิคจดจำขั้นตอนการทำงานให้ดีขึ้นดังนี้ครับเทคนิคที่หนึ่งรู้วัตถุประสงค์ของการเรียนรู้สิ่งนั้นๆสิ่งแรกที่ทุกคนจะต้องรู้คือทำไมเราถึงต้องการเรียนรู้ในเรื่องนี้แล้วเราเรียนรู้ไปแล้วนำไปใช้ประโยชน์เพื่ออะไรได้บ้างเราจะต้องเข้าใจในวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ในสิ่งนั้นๆก่อนทุกครั้งครับเพื่อที่จะทำให้เราเข้าใจประเด็นสำคัญของเนื้อหานั้นๆได้ครับเทคนิคที่สองอ่านหรือดูการสาธิตขั้นตอนการทำไปแล้วให้เราจดบันทึกตามทุกครั้งถ้าเราอ่านเนื้อหาหรือดูวิธีการสาธิตขั้นตอนการทำจบไปแล้วยังจำไม่ค่อยได้ให้เราจดบันทึกขั้นตอนการทำในแบบฉบับของเราที่ตัวเราเองเข้าใจได้ง่ายจดบันทึกเป็นตัวหนังสือไว้ในกระดาษก็จะช่วยทำให้เราจดจำเนื้อหานั้นๆได้ง่ายมากขึ้นครับเทคนิคที่สามเมื่อจดบันทึกขั้นตอนการทำไว้แล้วก็ให้นำมาอ่านทบทวนบ่อยๆถ้าหากเราอ่านรอบเดียวแล้วยังจำไม่ค่อยได้ก็ให้เราอ่านทบทวนซ้ำบ่อยๆหลายๆรอบเพราะจะช่วยทำให้เราจำเนื้อหาได้ดีขึ้นและรู้ถึงจุดบกพร่องต่างๆแล้วเรานำมาปรับปรุงแก้ไขได้ง่ายขึ้นครับเทคนิคที่สี่ถ้าหากมีรูปภาพประกอบในขั้นตอนการทำให้เราเปิดรูปภาพตามไปด้วยในเวลาอ่านเนื้อหานั้นๆเช่นมีภาพประกอบเกี่ยวกับขั้นตอนการทำงานหรือมีภาพวิดีโอเคลื่อนไหวต่างๆที่สาธิตขั้นตอนการทำงานนั้นๆให้เราเปิดทบทวนควบคู่กับการอ่านที่เราจดบันทึกไว้จะช่วยทำให้เรานึกภาพได้ง่ายขึ้นและจดจำเนื้อหานั้นได้มากขึ้นมีสีสันมากขึ้นในการอ่านของเราด้วยครับเทคนิคที่ห้าเมื่อเราจดจำเนื้อหานั้นๆหรือรู้ขั้นตอนการทำจบไปแล้วให้นำไปสอนเพื่อนของเราหรือผลัดกันถามและตอบเนื้อหานั้นๆเพราะการที่เราสอนหรือตั้งคำถามสมองของเราจะได้จัดระเบียบเนื้อหาได้ดีมากขึ้นและทำให้เราจดจำเนื้อหาได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยครับเทคนิคที่หกมีช่วงพักการอ่านหรือช่วงเรียนรู้ด้วยครับเพราะการอ่านหรือการเรียนรู้ในเรื่องต่างๆนั้นจะจดจำได้อย่างมีประสิทธิภาพได้นั้นจะต้องมีช่วงที่ให้สมองได้พักเหมือนกับการได้จัดระเบียบเนื้อหาในสมองของเราให้ได้รับความผ่อนคลายคล้ายกับการที่เราเติมน้ำลงไปในแก้วเติมมากจนเกินไป น้ำก็ล้นแก้วออกมา สมองของเราก็เช่นกัน หากเราเติมเนื้อหาเข้าไปมากๆ สมองของเราก็รับไม่ได้ สุดท้ายก็จะจดจำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมครับ เทคนิคที่เจ็ด เมื่อเราได้จดบันทึกเนื้อหานั้นๆไว้แล้ว ให้นำปากกาสีสันสดใส มาขีดเส้นเป็นไฮไลท์ไปด้วย เพื่อเน้นจุดสำคัญสำคัญของเนื้อหาที่เราเรียนรู้ เพราะการหยิบปากกาสีสันสดใสทำเป็นไฮไลท์นั้นจะช่วยเน้นหรือขีดเส้นเนื้อหาที่สำคัญที่เรากำลังอ่านอยู่ เพื่อเป็นการเน้นให้สมองของเรารับรู้ว่าเนื้อหาส่วนที่ไฮไลท์ไว้นั้นสำคัญมาก ก็จะทำให้เราจดจำได้ดีมากขึ้น อีกทั้งเมื่อเราต้องการมาอ่านทบทวน ก็จะทำให้เราอ่านได้เร็วมากขึ้นด้วยครับ ข้อสำคัญของการเรียนรู้สิ่งต่างๆ ให้จดจำได้ง่ายขึ้นนั้น คุณจะต้องตัดสิ่งรบกวนต่างๆออกไปด้วยครับ เช่น เสียงรบกวนต่างๆ เสียงโทรศัพท์มือถือ เสียงเพลง เสียงทีวีต่างๆ เพราะจะทำให้เราไม่มีสมาธิครับ อีกอย่างก็ต้องตัดความกังวลใจต่างๆ ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจของเราต้องมีความพร้อมที่จะเรียนรู้ในเนื้อหานั้นๆด้วยครับ การเรียนรู้ให้จดจำได้ดี ต้องเรียนรู้ทีละอย่าง ไม่ควรเรียนรู้เนื้อหาหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันครับ จะทำให้สมองของเรามีความล้าจำเนื้อหาสับสนได้ครับ ในการดำเนินชีวิตของเราก็เช่นกัน ควรที่จะจดจำในสิ่งที่ดีๆ เหตุการณ์ที่ประทับใจต่างๆ สิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ไม่ดี อดีตที่ผิดพลาดควรลืมมันให้หมด เพราะหากเราไปจดจำสิ่งไม่ดี ความขุ่นข้องหมองใจต่างๆ สุดท้ายกลายเป็นการผูกโกรธ ผูกอาฆาตพยาบาท ส่งผลให้บั้นปลายเกิดความเดือดร้อนใหญ่หลวงขึ้นมาได้ ดังเรื่องราวในอดีตมีดังนี้ครับ ย้อนไปในสมัยอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี อยู่มาวันหนึ่ง พราหมณ์ปุโรหิตและท่านมหาบัณฑิตได้เดินไปอาบน้ำในแม่น้ำนอกพระราชวัง เมื่ออาบน้ำเสร็จแล้วจึงเดินทางกลับเข้าพระราชวัง เมื่อเดินทางมาถึงประตูเมืองด้วยความบังเอิญ ได้มีอีกาตัวหนึ่งได้ถ่ายมูลลงมาลดโดนศีรษะของท่านพราหมณ์ปุโรหิตด้วยความโมโห จึงตะโกนออกไปเสียงดังว่าน้อยแน่เจ้ากาตัวแสบบังอาจมาถ่ายมูลรดหัวข้าเจ็บใจนักฝากไว้ก่อนเถอะ ส่วนท่านมหาบัณฑิตก็เพียงได้แต่ยืนมองด้วยความเห็นใจท่านพราหมณ์ปุโรหิต เวลาต่อมาภายในโรงครัวของพระราชาในพระราชวังได้มีพ่อครัวคนหนึ่งได้นำข้าวเปลือกมาตากแดดไว้โดยวางกระจาดที่ใส่ข้าวเปลือกไว้กับพื้นดินใกล้ๆกับโรงครัวและพ่อครัวก็เข้าไปทำอาหารต่อภายในโรงครัวขณะนั้นเองได้มีลูกแพะตัวหนึ่งหลงฝูงเข้ามาภายในบริเวณแถวแถวโรงครัวและเข้ามากินข้าวเปลือกที่พ่อครัวตากไว้เมื่อพ่อครัวมาเห็นเข้าพอดีด้วยความโมโห พ่อครัวจึงวิ่งไปหยิบท่อนฟืนที่กำลังมีไฟติดอยู่แล้วโยนเข้าไปที่ตัวแพะโชคร้ายตัวนั้นในทันทีด้วยความตกใจสุดขีดเจ้าแพะก็มีไฟติดขึ้นมาที่ขนของตนก็วิ่งไปที่โรงเลี้ยงช้างพลายตัวหนึ่งที่โรงเรือนปลูกด้วยหญ้าฟางด้วยคราวเคราะห์มาถึงช้างพลายตัวนั้นโรงเรือนที่ปลูกด้วยหญ้าฟางก็เกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาในทันทีส่วนเจ้าแพะก็วิ่งลงไปในสระน้ำเพื่อดับไฟให้กับขนของตัวเองเมื่อเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาที่โรงเลี้ยงช้างพลายบรรดาควานช้างทั้งหลายต่างพากันมาช่วยกันดับไฟกันชุลมุนวุ่นวายกันไปหมดจนเพลิงสงบลงแต่อนิจจาช้างพลายได้รับบาดเจ็บสาหัสมีแผลผุพองตามร่างกายน่าเวทนาเป็นยิ่งนักหลายวันต่อมาณพระราชวังของพระเจ้าพรหมทัตหมอหลวงผู้มีหน้าที่ดูแลอาการบาดเจ็บของช้างพลายก็มากราบบังคมทูลถวายอาการของช้างพลายตัวนั้นและแจ้งว่าได้ใช้ยาชนิดต่างๆไปแล้วบาดแผลไม่มีอาการดีขึ้นมาเลยหมดปัญญาที่จะรักษาช้างพลายให้หายเป็นปกติได้เลยพระเจ้าพรหมทัตจึงทรงสอบถามท่านปุโรหิตว่าจะหาวิธีการรักษาช้างพลายได้อย่างไรเมื่อได้ยินดังนั้นพราหมณ์ปุโรหิตก็นึกขึ้นมาในใจว่าถึงเวลาที่จะได้สะสางความแค้นกับอีกาตัวนั้นแล้วจึงทูลตอบกับพระราชาว่ารู้พะยะค่ะหากได้น้ำมันจากอีกามาทาบาดแผลก็จะหายเป็นปกติพะยะค่ะด้วยความเป็นห่วงในช้างพลายคู่บ้านคู่เมืองของพระราชาที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่พระองค์จึงยอมทำตามคำแนะนำของท่านปุโรหิตจึงทรงมีรับสั่งให้เหล่าบรรดาทหารไปยิงอีกามาให้ได้จำนวนมากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพราะต้องการใช้ทำน้ำมันจำนวนมากทหารทั้งหลายก็พากันฆ่ากามหันตภัยได้เกิดขึ้นกับฝูงกาทั้งหลายกาตัวแล้วตัวเล่าก็ถูกฆ่าไม่รู้จบสิ้นถูกทิ้งไว้สุมกันเป็นกองน่าเวทนาเป็นยิ่งนักจนกระทั่งในวันหนึ่งท่านมหาบัณฑิตก็ได้ไปศึกษาตำรายาสมุนไพรที่มีสรรพคุณในการรักษาบาดแผลที่เกิดจากไฟไหม้ได้สำเร็จและนำมารักษาช้างพลายตัวนั้นจนอาการดีขึ้นตามลำดับด้วยความบังเอิญท่านมหาบัณฑิตได้ไปค้นพบเกี่ยวกับตำราประวัติความเป็นมาของอีกาและพบว่าความจริงอีกาทั่วไป จะไม่มีน้ำมันในตัวเองเลยแม้แต่น้อยนิดที่จะมาทำเป็นน้ำมันรักษาโรคต่างๆได้เลยจึงทำให้ท่านมหาบัณฑิตฉุกคิดขึ้นมาได้ถึงเหตุการณ์ที่ท่านพราหมณ์ปุโรหิตถูกอีกาถ่ายมูลรดศีรษะในวันนั้นและกล่าวคำผูกโกรธพยาบาทอีกาไว้นั่นเองในวันรุ่งขึ้นท่านมหาบัณฑิตจึงเข้าไปกราบทูลพระเจ้าพรหมทัตให้ทรงทราบถึงเรื่องราวความเป็นมาทั้งหมดให้พระองค์ทรงทราบเมื่อพระเจ้าพรหมทัตทรงทราบเรื่องราวทั้งหมดแล้วจึงทรงมีรับสั่งให้ท่านพราหมณ์ปุโรหิตเข้ามาเฝ้าในทันทีเวลาต่อมาพระเจ้าพรหมทัตก็ทรงสอบสวนความกับท่านพราหมณ์ปุโรหิตเมื่อยอมรับความจริงแล้วพระองค์ทรงกล่าวตำหนิท่านพราหมณ์ปุโรหิตขึ้นมาว่าปุโรหิตผู้นี้มีใจผูกอาฆาตต่ออีกาทั้งหลายเพราะถูกกาถ่ายรดศีรษะจึงได้กราบทูลเท็จความจริงน้ำมันเหลวจากฝูงกานั้นไม่เคยมีเลยและพระองค์ทรงได้กล่าวเตือนสติท่านปุโรหิตเป็นหลักธรรมว่าคนเราถ้าเป็นระดับผู้นำแล้วจะต้องไม่เป็นคนลุแก่อำนาจสิ่งใดที่กระทำแล้วเกิดประโยชน์ควรทำสิ่งนั้นนอกเหนือจากนี้แล้วอย่ากระทำเลยจงปฏิบัติตามอคติสี่ประการคือให้ละเว้นจากความลำเอียงเพราะความรักความลำเอียงเพราะความโกรธหรือความเกลียดความลำเอียงเพราะความหลงผิดความลำเอียงเพราะความกลัวจงละเว้นอคติสี่ประการนี้ให้จงได้ข้าเห็นแก่คุณงามความดีที่ท่านปุโรหิตเคยทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองมาก่อนจึงจะละเว้นโทษในครั้งนี้ไว้ก่อนจงกลับตัวกลับใจเสียใหม่ท่านพราหมณ์ปุโรหิตก็ปราบปลื้มใจเป็นยิ่งนักที่พระองค์ทรงพระราชทานอภัยโทษให้ในครั้งนี้นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาพระเจ้าพรหมทัตทรงโปรดพระราชทานอภัยให้แก่สัตว์ทั้งหลายทรงโปรดให้แจกข้าวคลุกด้วยอาหารรสเลิศแก่ฝูงกาทุกวันและพระองค์ทรงรักษาศีลห้าในทุกๆวันจนกระทั่งตราบสิ้นพระชนของพระองค์แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปกราบสวัสดีครับ